บอลอังกฤษจบละ จัดไปทุกช็อตเด็ดประทับใจ ตีกา เหินเวหา และไกลไหมปะ สวัสดี Sunday กับผม CJP แชมป์จัดไปช็อตเด็ด English Premier League นัด 22 มันจบแล้วครับพี่น้องฮะ เหลือแค่ว่าใครจะเป็นที่ 2 ทีมที่กำลังคึกที่สุดใน Premier League ก็คือสิงห์แอสตันวิลล่าสิงห์หัวใจนกแดงลิเวอร์พูลฮะทำไมผมถึงพูดแบบนี้ ก็ 2 เดือนก่อนได้ตำนานกองกลางลิเวอร์สตีเวนเจอราร์ดมาคุมทีมเป็นผจก.แล้วก็ล่าสุดได้ยืมตัวกลางรุกบราซิเลียนฟิลิเป้คูตินโยนักเตะค่าตัวสูงสุดอันดับ 3 in the world ที่เคยเล่นให้ลิเวอร์มา 6 ปีซีเจอราร์ดมาจากบาร์เซโลนาเปิดตัวเกมแรกแดงเดือดเลยครับซัดกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบรรยากาศคึกคักมาก แมนยูแม้อยู่ในช่วงมึนๆ แล้วก็ไม่มีคริสเตียโนโรนัลโดแต่ปีศาจฟ้าคว้าความได้เปรียบตั้งแต่ 5 นาทีบรูโน่ซัดเด้งลอดขา 1-0 ตัวรุกจากพอร์ตุเกา ถ้าดูภาพช้าต้องเห็นใจโกนะครับบอลเนี่ยทั้งเด้งแถมคู่แข่งคาวานี่มีชักเท้ากวนสมาธิด้วย 12 นาทีต่อมาอิมิเลียโน มาร์ติเนสรวมความกล้าแก้ตัวงดงามครับวิลล่ายังตามอยู่แค่เม็ดเดียว เข้าครึ่งหลัง 21 นาทีแมนยูฉกซัดชกเช็ดข้านบรูโน่ เฟอร์นันเดสครับกลาง attack เหมา 2 เป็นโกลที่ 7 นะฮะเป็นดาวยิงอันดับ 5 ของลีกตามเฮียโดแค่ 1 โอ้เจ้าบ้านตามอยู่ 0-2 ต้องเสี่ยงแล้วครับส่งคูตินโญ่เบอร์ 23 เหลือเวลาแค่ 13 นาทีคูตินโญ่ให้แล้วไป รับและให้แรมซี่จัดไปครับสิงห์ยังไม่ซี่ฮะไล่มา 1-2 และก่อนจบเกม 10 นาทีสคริปต์เหมือนเขียนมาแล้วคูตินโญ่ จัดไปครับเปิดตัวเกรียงไกรจบเกม 2-2 ครับ แมนยูอยู่ที่ 7 สิงห์วิลคาอยู่ที่ 13 นะครับแต่พี่น้องทุกคนครับอย่าเพิ่งคิดนะครับว่าการ Reunited ของเจอราร์ดคูตินโญ่จะจบแบบ super happy ending เพราะว่าส่วนใหญ่นัดแรกๆเหมือนหญิงชายจีบกันใหม่ๆครับทุกอย่างยังคงใช้ลายต่างคนต่างเทให้กันสุดหัวใจ อีก 18 นัดครับจะตัดสินทุกอย่างสำหรับวิลล่าถ้า work ต้องจบเลขตัวเดียวให้ได้ส่วนแมนยูโรนัลโดบอก top 3 เท่านั้นซึ่งโอกาสผมว่ามีอยู่เปอร์เซ็นต์เดียวครับเพราะตอนนี้ตามที่ 3 ลิเวอร์พูลตั้ง 10 แต้ม บิ๊กแมตช์ตัดสินพิรพลครับสิงห์เชลรองจ่าฝูงออกจากถ้ำบุกมหาสมุทรแชมป์เก่าและจ่าฝูงแมนเชสเตอร์ซิตี้ ถ้าทีมเยือนชุดน้ำเงินบุกชนะช่องว่างจะลดเหลือแค่7แต้มแต่ถ้าเรือฟ้าชนะจะนำห่างถึง13แต้ม เริ่มมาทีมเยือนจุกครับเกป้าเคลียร์กับตันต้องเลียแผล very จุก ก่อนจบครึ่งแรก7นาทีนี่คือช็อตที่ทั้งโลกกำลังพูดถึงครับแมนซีกดดันแจ็คกรีลิชตัวรุก100ล้านพาวด์โดนแซวยับครับโอ้ยค่าตัวมากกว่า 4,000 ล้านบาททำไมจัดไม่ไปแต่ผมกลับมองว่าไม่ใช่อย่าไปพูดอย่างนั้นครับต้องพูดว่าแจ็คยิงดีแต่เกปาอาริซาบาลากาโกสเปนิชต่างหากที่เหนือกว่าในช็อตนี้อย่าด่าคนพลาด ชมคนที่โชว์ช็อตเด็ด เข้าครึ่งหลังลูคากูกองหน้าเบลเยียมมีโอกาสฝังแต่เอเดอร์สันปังจริงๆครับยัง 0-0 ฮะ พี่น้องเหลือเวลา 21 นาทีเควินเดอบรอยเนอร์สลัดหลุดคานเต้โซโล่และอย่างเท่ครับ 1-0 ครับนี่คือการแก้แค้นที่สร้างสรรค์ที่สุดฮะไม่ใช่การด่านินทาทำร้ายแต่ใช้ผลงานผมพูดแบบนี้เพราะว่าเควินเดอบรอยเนอร์เคยอยู่กับเชลซีเกือบ2ปีแต่ได้ลงเล่นแค่9นัดวิธีตอบกลับว่าฆ่าเองก็ดีพอก็คือยิงทีมเก่ายิงเชลซีเฉพาะในลีกนี่เป็นครั้งที่5นะครับและช็อตนี้อาจเป็นช็อตที่สำคัญที่สุดที่ประกาศก้องว่าประตูชัย 1-0 นี้ทำให้การลุ้นแชมป์ปี 2022 จบแล้วครับเพราะช่องว่างใน13แต้มเท่ากับต่อให้แมนซีแพ้4นัดรวดและสิงห์เชลชนะ4นัดรวดเรือใบก็ยังนำสิงโตอยู่ 1-9อ่ะช็อตเด็ดอื่นๆมีอะไรบ้างนัดที่ยิงกันสวยงาม animal ที่สุดนิวคาสเซิลชุดม้าลายอาแลงแซงแม็กซิแมงแองสุดพลิ้ว 1-0 แต่ตะกแตนวัตฟอร์ดไม่ยอมบินโชโคเปโดร 1-1 ครับอ่ะอยู่ที่ 17 และ 19 แข่งกันอยู่รอบปลอดภัยต่อไป มาดูช็อตเด็ดตีลังกา overhead kick ริชาร์ลิสันจัดให้เอเวอร์ตัน แพ้นกทองน้อยหน่อย 1-2 ครับนอริชผู้ชนะขยับมาที่ 18 ก็ตกชั้นอยู่ดีฮะส่วนทอฟฟี่สีน้ำเงินร่วงมาที่ 15 ยิงไกลจัดไปโดนใจมอบให้กับตันตันเจมส์พราวส์อ้าว โอ้โหแต่ไม่พอครับเซาท์โดนหมาป่าวูฟยำไป 3-1 วูฟตามแมนยูแต้มเดียวเซาท์อยู่ที่ 12 และปิดท้ายด้วยคำสอนดูบอลให้เป็นโดยกาฮิมเบนเซม่ากองหน้าฝรั่งเศสแห่งเรอัลมาดริดเขาเป็นดาวยิงสูงสุดลีกสเปนครับตอนนี้ทีมก็เป็นจ่าฝูง3ซีซั่นที่ผ่านมายิงเฉลี่ย 29 ลูกต่อฤดู ปีนี้ผ่านไปแค่ครึ่งทางสังหารไปแล้ว 23 goals เขาบอกว่าฟุตบอลนี่หมกมุ่นกับการยิงมากไป เราไม่สนเลยว่าตลอดทั้งเกมใครทำอะไรสนใจแค่ใครจัดไปยิงประตูชัยวันรุ่งขึ้นคนคนนั้นก็คือเทพที่สุด มันเกิดขึ้นกับผมหลายครั้งตลอดเกมโดยรวมผมเล่นห่วยแต่แค่ไหน ขอแค่จัดไปสักตุงคนก็รุมชมว่าผมเก่งที่สุด ผมไม่ชอบวิธีดูบอลและวิจารณ์บอลแบบนี้ นี่ ฟังซ้ำหลาย ๆ ครั้ง พี่น้องว่าไงเห็นด้วยไหมผมว่าโกกองหลังกองกลางเห็นด้วยแน่นอน ใช่ไหม และเร็วๆนี้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ